สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุขคนพี่น้องจ้ะโอ้ย มาเอาม่วงซอพี่น้องเอ้ย ไปลอยแจ่วหวาน งานแต่ง ลูกสาวเสี่ยว ลูกสาวเสี่ยวมูล งานแต่งเข้ามืออื่นลูกสาว ไม่ใส่มาอือผู้ไหนเอ้ยเจ๊อยู่เหรอเจ๊
สบายดีพี่น้อง
อัน <laughs> เดินมาเถื่อ ข้อม่วงอะเด้อพ่อแม่เอ้ย พ่อเอ้ยเอ้ย
ว่าเขาเจ้ามากินจนบาง
พ่อม่วงเลยเด้อจ้าคุณพ่อคุณแม่
ไม่ก็บงม่วงต้นบงม่วงก็บ่ได้
ไม่ก็อยู่ข้างม่วงเลย
เออไม่ก็จะฆ่าต้นแล้วเป็นจ้างมากินไปน้ำ ที่แล้วนั้นมันได้เป็นดอกคนนี้ได้
มาเลย มาตั้งแต่อีพ่อเอียเสียพอแหละ ให้โทรมาเนี่ยผู้บ่าวบ่เนี่ย โอ้ย
ฮัลโหล
มะม่วงน้อยลอยเจียวหวาน
ฮัลโหล เออ ยินเปล่า
เสียงลานเว้ย
ไอ้เตี้ยเตี้ย บ่ได้โทรให้เตี้ยโทรมาหาป้าพี่ กำลังมามาบอกม่วง
อ๋อคือมาดูกระดกกระเดี่ยใช่บ่
เออเออเออ เออ กูน่ะจนบ่มีเงินสิเสียประกันภัยกูหลอกให้ยืมเงินฮอดบ้าน
ล่าสุดพี่น้องตายอีกแล้ว
ตายอีกแล้วงานศพอีกแล้ว
งานศพงานบุญงานแต่งนะเว้ย ตายเมื่อคืนพี่น้องตา เมื่อวานว่าไปบุญกับเจหน้าแดงอยู่เหรอวะ
ไอ้เตี้ยบ่เป็นไอ้เตี้ยได้ลูก บ้าอะไรนะ
จะเป็นประเทศสูง
สูง อืม
มันก็สิมีแน่แน่แล้วนะเฮ้ย
เออ
<coughs> มีแนวตำหั่นแหละ
ลงมาเห็น
มะม่วงก็ซอ
พี่ปอบ หลานชายพี่ปอบ
ห้อยเขามาเอานี่บ่ได้หึงนั่นเฮ้ยใบไม้มันยังเขียวอยู่
เด้ใบใหม่
ปาด
ย่านบ่
ปาดหัวลอยแจ่วหวานก็โอ้
มันได้ลงอยู่บ่ละบาดท้องมานะ ฮะ ลงบ่ มันได้ว่ามันค่าเงินดีมันบ่ลง ไอ้เตี้ยบ่ได้อยู่น้ำป้า ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
พี่เฮ้ยเถาพี่ <coughs> อีกประมาณสี่หามื้อ
ท่านหมูย่านหมูแดงขึ้นเอา
หมูแดงก็ลายนี่นะ
เออ ดกแล้ว
จนหงาสิฮัก
ดก เด้อกูเปิดกล้องให้เบิ่ง เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่ เห็น
เพื่อนบางครั้งคือบ่มาอยู่
นี่เด้ เด่น กายต้นข้าวขึ้นมาเลยดิ กายต้นข้าวขึ้นมาเลยดิ แม่มึงดูไส มึงกับไผ
คนสวยจ้าคนสวยจ้า
ใช่นะ เห็นแล้วบ่ นี่เขาก็ลงมาบักทำบักม่วงบักมูบักฮุง เอิ้นคอบักฮุงน้ำกูเมื่อวานนี่กูบอกไปเอาโลดกี่ข้าลงไปเอาหายกูว่า
เขาก็อีพ่ออีแม่รถมาไหวไหม
อยากกินยังจะมาใส่ เออ อยากกินก็ยังจะมาใส่อยู่ไปเอาโลดกูว่า
เท่านั้นก็หวยโมงแล้วไปแล้วนะ วันที่สิบหกนี่ก็งานแต่งอยู่นี่เฮือนหลังนี้ เปิดไปนี่พี่น้อง
สี่หกบ่
สิบหกเลย
มือเดียวกันเขาเอาหุ่นเนาะ
บ่
เอาวันที่ถือวันที่สิบหกว่ามันอันแฮมสามคำได้
ใครคุณอะไร
เออ
กินนองมอนตอนนั้นก็ได้
เออ
เออสิบสามคำนี่ขึ้นเฮือนมาเถา
เออสิบสามคำน่ะขึ้นเพื่อนแฮมสามคำน่ะกินดอง
พังดูพี่น้องเอ้ย อืม
น้องเอ้ยมีแต่ดองกับดองบ่จักเพิ่นดีบ่จักเพิ่นดอง
มันจะดองกับดอง ทั้งดองทั้งดีทั้งบุญ
โพดโพ
เงินจนบ่ข้างกระเป๋า
เงินหาสีแล้วก็จนบ่มีหัดเงิน
เสียประกันภัยเนาะ
เออ จะประกันภัยและเสานี่ก็ยืมเงินนำเขาไปเสียซาแสนสามสิบ
จะคนเฮยเจ้าน่ะ
เพื่อนเทิงกับแปดเพื่อนลุมกับหา
อืม
แสนสามสิบ
<coughs>
น้อยไอ้กูเอาหมกม่วงสักหน่อยไปเลยจังโทรหาป้าใหม่เด้อ <coughs> อ่ะเสียกับเขามา กำลังขี่ว่าง ละปลาคองนั่นบ่เป็นปลาน้องแดนเฮาละ
อืมปลาเพียบ่เฮ้ย
อืมปลาเพียได้นะ
มันก็แซ่บแต่ว่า
ให้เขาละให้ไผละก็ยังบ่วิดมือเจ้าคือเก่าโง่มากแต่ก็ยังมาถึงละปลาอยู่
อืม <coughs>
อยากกินบักม่วงกระซอให้เอาบักม่วงกระซอลงไปใส่
ภายในนะ
เออ ซ้อนนี่ ไพ่บ่ทันหูจักได้บ่บักม่วงนั่นนี่
ไผมาเอาเลยซะนี่
บิวลงมาเอาหมดนะ
อืม ไปทางไหนก็ทุ่มมาคือพี่เฮือนล่ะ
ที่นั่นเพื่อนนะ
อืม
เพื่อนแล้ว
เขาบ่เป็นเมื่อแล้ว
เดินเมื่อแล้วบอยเมื่อแล้ว แอนแอนขึ้นมาเมื่อวานที่
น้องขึ้นมานะอ้ายลง เปลี่ยนกันเนาะ
อ่านลงหมดแล้วมันจะมี
<coughs> โอ้ย งานศพงานแต่งงานดองงานเด้า <coughs>
ว่าหลับป้าเขาไปทางไหนโยมมายังไม่ละคือเก่า โอ้ยยังอุตส่าห์ลีกยังบุงิดอยู่เนาะวะ
อืมใครไทยไปใส่นี่นะ ไทยไปใส่
เขาเอาปักสองที่
เออ
ไปเอากระปุกที่กระปุก
เขาบ่มาส่งบ่
จักเด็ก
ร้อยโลก็ได้
เอาปันยังเขาไปซื้อปลาที่ยังแบบที่
ไปนั่งกับปุ่นนะ
อืม ซื้อผัก
ไม่ได้จังเบิ่งนี่พี่น้องเสี่ยวเฮานะ ตั้งแต่ พ่อแม่ อืม พ่อกับแม่เนี่ยเป็นเสี่ยวกัน มันก็เลยว่าเออลูกก็แหกเสี่ยวกันนะเฮ้ย
อ่า
เสียทั้งแม่เสียทั้งลูกว่าซะ
ที่ต่อนอนเนี่ยก็เลยพี่น้องเอ้ยคือเฮานี่แหละ
อืม
เฮานี่แห่งแต่ข้าวได้แล้วว่า
อืมตั้งแต่รุ่น ดึกดำบรรพ์
รุ่นสิได้สิยาจนมาลุงรุ่นลูกรุ่นล้านเลย
ลูกลูกหลานลูกหลานก็จนใหญ่มันเฮ้ย
อืม
สิมาหาสมอเฒ่าได้จังไดวะ
อ๋อ สิบเสือเถา สิบเสือเถาเศร้าเสือเถาเลย
อืม มะม่วงน้อยลอยแจ่วหวาน บ่พออาทิตย์แล้วมันถึงเห่าเด้อนี่เด้อ มันก็สิออกสมแห้งแล้วบัด
พ่อในใส่ถ้ามามือน่ะยังบ่ทันได้ทำนะครับ
อืม ไวเนาะ
เออ มื้อคืนนี่ห้ามาน่ะเลือกเอาได้
อืม
มื้อนี้มันบ่ได้เลือกแล้วนี่ห้ามบ่เด้อ
ลูกอีหลีโล
ไม่ก็บ่แม่
ผักกลุ่มบ่นะเฮ้ย
เออ ผักกุ้มของมีใครไปเอาไปกิน
ผักกลุ่มนะเจหน้าแดงเหรอ นี่นะแม่
เพื่อนพ่อเพื่อนแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่ก็เพิ่นบ่อยู่แล้วแหละ
อืมเพิ่นไปอยู่กันบ้านใหม่แล้ว
เออไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
คือเฮาอยู่แหละ คือซึมเฮาอยู่แหละพี่น้องเอ้ยกำพร้าพ่อกำพร้าแม่
เหลือแต่เศษหน้าแดงทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ลูกเต้าก็ลงเทศหมดเลย
หาเงินหาคำแล้วพอได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัว
น้องหนุ่มก็ลงเทศ อยู่ผู้เดียวก็เลยบอกกุ้มไม่น้องเพื่อนทองลัง
โอ้ย
ปามถกสิขัวกับเพ่บ่เลย
<coughs>
โอ้ทางหมูแดงคือจะมีไข่
ได้สิซึ้งเนาะค่อยว่า
ข้าวกล่องไม่รักเป็นหมูเลยคือแบบ มันจะเยอะหัว
ม่วงน้อยรอแจ่วหวาน <coughs> มาวันนี้ก็เสียลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ได้สิได้มวนเทิงมัน